หนังสือแสงสว่างแห่งธรรม พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม เรื่อง สิ่งมีค่าที่สุดคือจิตพุทธะ ในเมื่อพบพระพุทธะแล้ว เจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย บุญจะเกิดขึ้นได้ด้วยจิตใจที่เบา จิตใจที่ใสเหมือนเด็กน้อย ผู้ที่มีจิตใจที่ใสสะอาด ผู้นั้นคือผู้ที่มีพุทธสัมพันธ์ พระพุทธะย่อมอยู่เคียงข้างเสมอ ขอเพียงเจ้าเปิดใจ ความเข้าใจแห่งพระธรรมจะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจได้ ธรรมะคือหลักคำสอนที่ทำให้เกิดปัญญา การบวชจิตคือการที่เจ้าละวางทุกอย่างซึ่งเป็นอกุศลกรรมทั้งหมด และปล่อยให้กระแสจิตเข้าสู่ธรรมะได้อย่างเต็มที่ ความเข้าใจที่จะสามารถเข้าใจได้ด้วยการไม่ลังเลสงสัย และทรงศีลอย่างบริสุทธิ์ ผู้ที่ทรงศีลอย่างบริสุทธิ์คือผู้ที่ไร้ซึ่งอวิชชา โทสะ โมหะ และโลภะ ผู้ที่จะเข้าถึงธรรมะได้ คือผู้ที่พร้อม ที่เดินเข้าสู่กระแสแห่งธรรม แต่ผู้ที่ไม่พร้อมก็จะเดินหันหลังให้กระแสแห่งแสงของธรรมะนั้น ผู้ที่บรรลุธรรมได้ คือผู้ที่ไม่ปรารถนาและเดินอย่างถูกทาง ผู้ที่จะเข้าใจธรรมะได้คือผู้ที่ไม่ประมาท เจ้าจงระลึกถึงเสมอ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีสติรู้เท่าทัน ไม่เคลิ้มหลงไปกับการทดสอบ การถูกทดสอบมาจากหลายทาง สิ่งที่ทดสอบเจ้าก็มาจากกรรมในอดีตของเจ้าทั้งสิ้น ที่เจ้าได้เคยสร้างไว้ และเมื่อเจ้าจะวางมันลง สิ่งเหล่านั้นก็จะกลับมาเพื่อทวงสิทธิ์ว่าเจ้าจะทิ้งมันได้หรือไม่ อัตตา ความเป็นเจ้าของเกิดขึ้น ถ้าเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านั้นอยู่เหนือจิตใจของเจ้า แต่ความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าปฏิเสธ การถูกทดสอบนั้น ธรรมะคือหลักปฏิบัติ อันจะทำให้เจ้าได้หลุดพ้น แสงแห่งธรรมะเกิดขึ้นเมื่อจิตใจเราเปิดรับ แสงแห่งพระธรรมเจิดจ้า จรัสอยู่ตลอดเวลา แต่ความมืดที่เจ้ามองเห็นเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหลับตา ไม่ใช่แสงธรรมะดับลง แสงแห่งธรรมะไม่เคยดับ แต่ที่มืดก็เพราะเจ้าหลับตา ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่ความนึกคิด และอยู่ที่การประพฤติ ผลแห่งการปฏิบัติย่อมเกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่และอ่อนน้อมถ่อมตน และพร้อมที่จะเรียนรู้ว่าชีวิตนี้ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดที่เจ้าจะสามารถหยิบยกไปได้หลังจากเข้าสู่ความตาย เจ้าสามารถหนีทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เจ้าหนีไม่ได้คือผลแห่งการกระทำที่ได้สร้างไว้ หยุดและยุติความชั่วทั้งหลาย ผลแห่งกรรมดีที่จะส่งผล และเมื่อนั้นความเข้าใจก็จะบังเกิดขึ้นภายในจิตใจของเจ้าเอง ด้วยเหตุเช่นนี้จะแสวงหาอะไรอีก ในเมื่อสิ่งมีค่าที่สุดคือพุทธจิต ในเมื่อพบพุทธะแล้วเจ้าจะไม่ปรารถนาในสิ่งใดอีกเลย แต่เมื่อเจ้ายังไม่พบพระพุทธะ เจ้าจึงยังมีความอยาก มีความต้องการ ไม่เคยอิ่ม แต่เมื่อเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงพบแสงแห่งพุทธะแล้ว ความหิวก็จะไม่บังเกิดขึ้น ความสงบก็จะเข้ามาแทนที่ความหิวโหยเหล่านั้น อย่าให้ความอยากเป็นตัวหิว แล้วเจ้าเองเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างไร้สติ เพื่อที่จะให้อิ่ม ความหิวจะยุติลงได้ด้วยอาหารทิพย์ และอาหารทิพย์นั้นคือ ธรรมะ